ภูมิแพ้มันจะมีอยู่2แบบนะคะ ภูมิแพ้ผิวหนัง ภูมิแพ้ผิวหนังกับภูมิแพ้ที่เกิดจาก จมูก ถ้าภูมิแพ้ผิวหนังส่วนมากที่เราเจอนะคะ คือมันจะมีวงจ้ำๆออกตามผิว แล้วผื่นเป็นผื่นขึ้นผิว อันนี้เขาเรียกว่าเลือดเป็นกรดหรือน้ำเหลืองเสีย ส่วนมากจะออกในลักษณะของคนเป็น SLE หรือภูมิแพ้ตัวเองหรือพุ่มพวง อันนี้คือกรณีที่1ออกผิว กรณีที่2เป็นภูมิแพ้ออกทางจมูก นะคะ หายใจไม่ค่อยออกนะมีน้ำมูกออกตอนเช้า บ่อย แสดงว่าในลักษณะแบบนี้เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ นั่นก็คือปอดชื้นนะคะ ปอดชื้นปอดเย็น แก้คนละแบบนะ ถ้าสมมุติว่าพี่ปอดชื้นปอดเย็นส่วนมากนะคะ ส่วนมากจะกินพวกน้ำเย็นน้ำแข็ง ร้อนในค่ะ เป็นร้อนในแต่ชื้น ร้อนชื้นอ่ะทั้งร้อนทั้งชื้น มีธาตุไฟกำเริบด้วย แล้วก็มีธาตุน้ำกำเริบด้วย ธาตุไฟคือร้อนใน ธาตุน้ำคือมีเสลดน้ำมูกน้ำเมือกอะไรออกมานะคะ มักจะกินน้ำแข็งน้ำเย็นชานมชาเขียวเบียร์บุ น้ำแข็งเยอะนะกินน้ำแข็งเยอะในลักษณะนี้ แต่ถ้าเป็นภูมิแพ้ผิวหนังเป็นอีกแบบนึงนะ ส่วนมากนะคะ มันออกทางผิวแต่จมูกไม่ได้มีน้ำมูก พอออกทางผิวปุ๊บส่วนมากก็กินอาหารฤทธิ์ร้อนหรือว่าเป็นกรดเยอะ เช่น สิ่งที่กระตุ้นภูมิแพ้ผิวหนังนมวัวนะคะ นมวัวนี่ขอหยุดเลย ของหมักดองต่างๆกะปิปลาร้านะคะปลาร้าพวกหน่อไม้ดองปูดองปลาเค็มอะไรที่ดองๆนะคะ จะทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำแล้วเลือดเป็นพิษเลือดเป็นกรด นะอันนี้กรณีที่2นะคะเป็นผื่น แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ผิวนะคะกับจมูกด้วย ก็คือเรื่องของอาหารที่หวาน อาหารหวานมาจากเบเกอรี่แป้งผลไม้หวานทุกชนิดกินเยอะเกินไปไหมผลไม้หวานอย่ากินเยอะนะคะ อะไรที่น้ำตาลเยอะๆมันจะทำให้ร่างกายเราร้อน ดังนั้นกินหวานกินอะไรเยอะเข้าไปเพิ่มน้ำตาล น้ำตาลจะกลายเป็นไขมันของเสียสะสมในเลือดค่ะ มันจะเกิดร้อนใน เหมือนเราเอาพิษเข้าไปค่ะ เสริมเสริมเสริมเข้าไป ดังนั้นถ้าพี่แก้ปัญหาก็คือพยายาม ลดอาหารที่เข้าไป แล้วทำให้ตัวเราเลือดเป็นกรดเป็นพิษ จากนั้นกินนะคะชาเพื่อถ่ายออกแล้วปรับลดอุณหภูมิร่างกาย แล้วอาจจะใช้ใบเตยย่านาง ใบบัวบก ลางจืดนะคะ ใบตำลึงผักบุ้งผักกาดอะไรก็ได้ ที่มันเป็นฤทธิ์เย็น ต้มกินหรือกินบ่อยๆหน่อยนะคะ ให้มันหายร้อนในอย่างเงี้ยกินได้เนาะก็กินวันละ1แก้วก็ได้นะอย่างน้ำใบเตยสมมุติพี่ต้มไว้นะคะ ใส่ในตู้เย็นทิ้งไว้ แล้วก่อนจะทานก็เอามาใส่แก้ว อาจจะเจือจางน้ำธรรมดาครึ่งนึงนะคะ น้ำใบเตยต้มครึ่งนึงอย่างนี้ก็ได้ กินวันละ1แก้วตอนท้องว่าง มันจะทำให้หายร้อนในนะคะ ถ้าพี่กินแล้วรู้สึกว่าโอเค ร้อนในหายละ พี่ก็หยุดทานนะคะ การทานสมุนไพรเดี่ยวๆ น้ำใบเตยบัวบก กินได้ไม่เกิน 7-14 วัน ถ้ากินเกินนั้นแบบกินเรื่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้ธาตุเสียมันร่างกายมันจะเย็นเกินไป แล้วอาหารธาตุเย็นต่างๆห้ามกินตอนที่เป็นเมนด้วยนะคะช่วงเป็นเมนให้หยุดก่อนเดี๋ยวเลือดเมนมันจะไม่ขับออกเนาะตามนี้